ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Jaonai และวันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ในโหมด หมาป่าเดียวดาย ผมจะเล่นแบบคนเดียวก่อนถ้าเกิดผมกากหรือผมเล่นไม่ไหวก็จะเล่นแบบสองคนนะครับ โอเค ไปเลยเลย ตอนนี้ผมใช้ตัวเทสยะนะครับผม ตอนนี้ผมเต้นรอละกัน ตืดตืดตืด โคตรชอบท่าเนี้ย โอเคซองควง ถนัดเลย ถนัดจริงหรือเปล่าไม่รู้ จืบอันไหนอันไหนอันไหน เงี้ยวเอาแฟดไปกิน ปัง เสร็จโจร เอาโดนไม่ถึง ฮ่า เรียบร้อย หนึ่งศพนะครับฟู ผมอัดหัวไม่เป็นนะครับ โทษทีด้วย ชุบแป๊บ ฮิวก่อนจะตายแล้ว เอะเอะเอะ โอ้ my god เออ ผมตายไปอ้าวมันเต้นยั่วเรา ถ้าเกิดผมชนะอีกตาผมจะเต้นยั่วท่านี้เลย โอเคสไนไปเลย สองกล นี่ ไม่รู้ว่านี้ใช่สไนหรือเปล่าแต่ผมถนัดเอ็กซ์ไนก็เรียกไปก่อนละกัน อุ้ยเกือบโดนละ โดนไปหนึ่ง เดี๋ยวก็ตาย เสร็จโจร กดสิ วาย ออกมาออกมาออกมา โดนไปหนึ่งเราก็โดนด้วย ไปแล้วจ้า เอาฮิวหมดแล้วผู้ชมเอาไงดี วาย กดอีกท่าหนึ่งด้วย โอเค มาตรงนี้ ดูดิทุกคน skill ผมหมดแล้ว อ๋อ คราวนี้เป็น ปืนอะไรไม่รู้ช่างมัน ยิงได้หมด ยิงหมดไม่สนรู้ใครนะไอ้หนู เอ้า ตั้งไอ้บอลไม่ทันไม่เป็นไร ปาแฟดไปมั่วๆเลยครับไม่สนรู้ใคร เพลงไม่โดน ไม่เลงด้วยนะ แตกไปดิ ตัดสีแล้วทุกคน ตัดสีแล้ว เกือบกดผิดละ ปืนไหนดีนะ โอ้ไม่เอาไม่เป็นไรสองคนอย่างเดียวก็ได้ บลาบลาบลา อ้าวโดนด้วย อ้าวเฮ้ย บูย่าท่านผู้ชม ฮ่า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  ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง รับก่อนโอ้ ลืมไปรับไม่ได้ ปะเล่นกันต่อ เมื่อกี้ผมไหวผมเลยเล่น1-1เล่นคนเดียวต่อถ้าเกิดตอนนี้ผมแม่ผมก็จะไปเล่น2-2อ้าวเจออย่างนี้ควักมีดมาเลยสิครับ มีดเสร็จไม่พอเอาไอ้นี่ไปด้วยเย่ ชี้อยู่ไหนอยู่ไหน นั่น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 ปับ ไหวเนาะ โอ้โห คราวนี้เจอคนเก่งนะผู้ชม คราวนี้เจอคนเก่ง ผมย้ายมุมไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้สับปืนง่ายๆ ดีจ้า มีดโคตรโกงอะ ทีเดียวตายทีเดียวตายผมก็จะตายแล้วเหมือนกัน จากไหนโอ้โห โดนด้วย อยู่ไหนอ๋อตรงนู้นเพราะฉะนั้นไปทางนี้ คราวนี้เอาปืนอะไรโอ้โหซองควง ซองอัตราซองกับปืนอะไรเนี่ยไม่รู้ช่างมัน หัวไป ฮ่าฮ่าฮ่า นัดหัวไม่เป็นแต่โดนหัวเฉย ไม่เข้าใจ อ้าวยืนนิ่งๆก็เสร็จพี่พาไปหนึ่ง โอ้ยผิดปืน เอ มันยิงนิ่งๆให้เรายิงนะผู้ชมปัง ฮะมันไม่ได้ยิงนิ่งละ3-2 3-2เฮ้เอา9 นาทีละ รอซุ่มตรงนี้เหมือนเดิม อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ แตกไป ไม่เต้นดีกว่า4-2แล้วนะผู้ชม คลิปนี้นานหน่อยนะ เพราะผมเล่น Free Fire นาน มากๆเลย โอ้ my god ปาแฟดไปก่อนมั่วๆท่านผู้ชม ไม่รู้จะปาไปทำไม อ้า ติดกำแพง นั่นๆๆเห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ วงบีบแล้ว โอ้โหผมแพ้ปืนนี้ เอามา ตานี้ใครชนะก็ชนะไปเลย พอจะงัดมีด มีแล้วไง เซตเดิมไม่สนลูกใคร ไป ผมแพ้ โอเค ผมไปเล่น2-2แล้วกันนะผู้ชม หมาป่าเดียวดายแบบครู เอือเอือเอือ เอือเอือเอือ เพื่อนผมมายัง โอเค ไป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 สักที yes ฮ่าเอาหายไปไหน อันนั้นอันนั้นอันนั้น เรียบร้อยแตกสอง เพิ่นนะแต่คนแรกเลยนะเพิ่น อย่าเพิ่งบวกนะเพิ่น เพราะเราจะบวกก่อนนะเพิ่น โอเคไหมเพื่อนโอเคไหมเพื่อน อ่ะ ย่อยยับด้วยผู้ชมโอเคตอนนี้ แต้มเท่ากันละ ฉันได้4แต้ม อ้าวปืนพก กับปืนอะไรไม่รู้ SDV ฉะนั้นถ้าเกิดเจอปืนเล็งได้ เล็งตรงนี้แหละ แฟตแบงแปง ฮู้ ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ยาผมเรียกท่านผู้ชมอย่าแปลกใจ ไอ้ oh no แต้มเขานำไปแล้ว ครั้งนี้แหละเล็งหัวเขาก่อน แตกหนึ่ง บอกแล้ว ถ้าเกิดเจอด่านที่มันเล็งได้แล้วท่านผู้ชมเราให้เราเล็งที่หัวมันก่อน มันจะได้ผลมาก เว้นแต่ถ้าเกิดมันยืนหลบกำแพงเราก็จะยิงมันไม่ได้
ครับ
ครับ
เอากระดาษบนโต๊ะให้คุณย่าหน่อยครับ
อัดคลิปอยู่ครับแป๊บนึงนะ
แปดแปดแปดเร็ว
แต่เสร็จแล้วแป๊บนึง
แน่
จริงๆ
แน่เดินมาด้วยที่หนีบมาหนีบมา เอาหนีบมา เอาแขนหนีบมา
โอเค
นั่นน่ะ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 บนโต๊ะนะ
ไหน
บนโต๊ะหน้าที่ยาหม่องทับอยู่อ่ะ
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งสิอะ อัดคลิปอยู่ ผมทะเลาะกับย่านะผู้ชม ไม่ต้องแปลกใจ ไม่มีสมาธิเลย
ไหนไหนไหน ไหน มาหนีบมาลูกหนีบกับโทรศัพท์มาลูก เนี่ยบนโต๊ะเนี่ยที่ยาหม่องทับอยู่เนี่ย
เฮ้ย โอเค พร้อมแล้วท่านผู้ชม ไม่ต้องแปลกใจนะ ทะเลาะกับยา <laughs> อ๋อเพื่อนออกเหรอ ตายตั้งแต่แรกเลย ไม่ดีเลย อย่างนี้ไม่ดีเลย โดนลุมแบบนี้ไม่ดีเลย โดนลุมแบบนี้ไม่ดีเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ย เห็นแล้ว วันนี้ควรตายของแก ลืมไปลูกซองอัดแบบเมื่อกี้ไม่โอเค เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ฮะ โอเค ตายแทน
ขอบคุณครับ
มาแล้วท่านผู้ชม โดนหัวไปหนึ่ง โคตรลน โคตรลน ลนมากตอนนี้ จากไหนอะ หาไม่เจอ โอ้ยโดนลืมแบบนี้ไม่เฟร์เลย <laughs> เอาจริงแล้วท่านผู้ชม Moment of Truth ช่วงเวลาของความจริง ได้เวลาละ <laughs> งัดปืนกลเลยเหรอ โอ้ยลืมดูหลัง ไม่เป็นไร เอสเวลอัพ เพชร14แล้ว เพชร14เอง อีก5แลกอะไรดี เรายังไม่มีรองเท้ากับแว่น ซ่อนหมวก เราใส่หมวกไม่ได้ ผมนี้ก็ ไม่ค่อยเท่รองเท้าอ๋อรองเท้าดีกว่า สุดยอดไปเลย โลไลออน มาผมจะเล่นโชว์ตอนสุดท้ายนะ อย่าออกแบบคนเมื่อกี้นะเพื่อน ไม่เอาละ22 นาทีละ ใครจะไปดูจบแล้วเนี่ย ไรเฟิลโคตรแรงโคตรอันตราย เออ อ้าวมันซ้ำศพ ซ้ำศพซ้ำศพ โดนจากไหน เดี๋ยว มันยิงเหรอ
คำนี้ได้กำไรดี เอ๊ะแต่ติดเพลงพ่อวะ
สวยเพื่อน คราวนี้จะงัดปืนอะไรอีก ตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อ ตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ งัดปืนพก ฮะ โดนได้ยังไง นั่นมัน คือคนที่เก่งมากเลยอะ คนนี้อยากสร้างพันธมิตรนะผู้ชมแต่พอสร้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องบวกอย่างเดียวละ Let's go เอาจริงละ เอาจริงละ เล่นแบบโคตรระวังตัวละ แตกหนึ่ง แตกหัวหนึ่ง อันติกดไปครับ สกิลกดไปสิครับ กี่นาทีละ 25 จะอัพเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ โว้ ระเบิดดีกว่า นี่ บอกเลยระเบิดกันยับอะ เขาชอบปืนอะระเบิดกันยับ ตอนนี้น่าจะสู้ไม่ได้ โดนไป2นัด โดนไปอีกหนึ่ง โอ้ สวย เฮ้3เท่า แต้มคะแนน3เท่าแล้ว ตานี้อ่อนลงขึ้นเยอะ อ่อนลงเยอะเลย ไปแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ